เจ้ากอบนายเป็นอะไรของนายเนี่ย
จะร้องมาให้ทำไมเนี่ย
ก็คือเกมนี้นะพวกนายเขามีอัปเดตกบมาเว้ย
ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอนายได้เจอญาติตัวเองอ่ะ
ไม่ดีใจหรือไงจะร้องให้ทำไมเนี่ยฮะหยุดได้แล้ว
ดีก็บ้าแล้วพวกนายพอมันอยู่ในเกมนี้เท่ากับว่าพวกเราต้องโจมตีกบนะสิ ทำไมเกมต้องทำแบบนี้ด้วยทำไมต้องเอาบรรพบุรุษสุดที่รักของฉันนั้นมาอยู่ในเกมนี้
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องดีจะตาย
ดีมากเลยเนาะเอเลี่ยนเราจะได้ตีกบตัวอื่นแล้วนอกจากเจ้ากบอ่ะ
โอ้โหย
จะได้ไม่ต้องลุมนายแล้ว
ใช่สิมันไม่ใช่บรรพบุรุษพวกนายนี่แน่พวกนายจะไปรู้อะไรแล้ว
ก่อนหน้านี้เราก็ตีญาติเอเลี่ยนแล้วกันไม่ใช่เออ
พวกนายยังทำกับฉันเลย
โอ้ยนั่นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าญาติได้เล่นนั้นหัวโตถึกทนไม่เป็นไรหรอก
และที่สำคัญก่อนหน้านี้ก็มีจับปลาฉลามด้วยตกอ่ะ
เราก็เจอชะตากรรมเดียวกันนะเนาะแต่ฉันน่ะไม่ชอบไงเพราะว่าฉันรักบรรพบุรุษฉันไม่อยากให้โจมตี
ทนไม่ไหวแล้วรีบเข้าเลยดีกว่าอยากไปตีกบ
โอ้
อย่าไปเจอบรรพบุรุษของเจ้ากบจริงๆเลยจะเป็นยังไงเนี่ย
ย ไม่รู้นะบางแนว่ากบฉันจะอยู่ในแมปแบบไหนในสภาพไหนแต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นแบบปกติไปก่อนถ้าเจออะไรที่เป็นกบนะบอกฉันด้วยนะแต่อย่าไปโจมตีกบฉันนะเว้ย
แล้วถ้ามันโจมตีพวกเราอ่ะ
ให้ทำไง
ก็ปล่อยให้มันโจมตีพวกนายจนตายไปเลยแต่อย่าโจมตีกบฉัน
เฮ้ยฉันก็ต้องปกป้องตัวเองนะเว้ยเจ้ากบ
ถ้าญาตินายไม่มาหาเรื่องฉันน่ะฉันก็ไม่หาเรื่องคืนละกัน
ทำไมอ่ะทำไมต้องมาอยู่ในแมปนี้ด้วยกบของฉัน
ในป่าก็ต้องมีกบแหละเจ้ากบเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะ
แต่ในป่าไม่ควรมีเอเลี่ยนไงเรื่องของเรื่อง
แต่เหมือนเอเลี่ยนของนายไม่ได้อยู่ในเกมนี้นะนายเอเลี่ยนนายก็โชคดีไปนะ
ก็ฉันหลุดพ้นแล้วไงโทษทีนะเจ้ากบ
โด
อะไรอ่ะ
โอ้
มันมี
ย
บ่อน้ำที่เป็นวนๆแบบนี้มันพายุใต้น้ำแล้วก็มันจะมีกบสีม่วงสีเขียวก็มี
อันนี้มันให้เราตกปลาเจ้ากบ
ไอ้โดนโจมตี
โดนโจมตีโดนโจมตี
ว้าว
ปกป้องเจ้ากบปกป้องเจ้าก
ยา
บ
ยา ไม่จะมาปกป้องฉัน
ไปบรรพบุรุษนายหน่อยเจ้ากบ
ว้าวโอ้โหโดนโจมตีมานี่เลย
โอ้ย ฉันว่านี่ไม่ใช่บรรพบุรุษฉันตัวจริงแล้วเพราะว่าโจมตีฉันจัดการเลยละกันนี่
เรียบร้อย
โอ้โหมันแตกหน่อมาเป็นลูก
เฮ้ย ว่าจะกบแล้วมีกุญแจกบด้วยอ่ะ
เฮ้เดี๋ยวทำอะไรกูเจ๊ก
เอาไปขายที่ไหนละเนี่ย
บม่วงเมื่อกี้โจมตีไปหรือยังไง
นี่อยู่ใต้น้ำจะกบเนี่ย
โอ้ยจมน้ำไปแล้ว
นี่แน
โอ้ยิง่เลยเรายิงตรงนี้ได้เลยยิงดอกบัวทำไมไม่นะ
เรียบร้อย
ฉันลองตกปลาแล้วเหมือนจะตกไม่ได้อะเนี่ย
แล้วตรงนี้มีเหมือนบอกว่าห้ามลงไปนะเว้ยมีกุญแจเหรอตรงเนี้ยเฮ้ยอ๋อหรือว่าเอากุญแจนี้ใส่ในนี้หรือเปล่าฉลามดู
อ้าว
อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่คืออะไรในนี้เราลงไปได้ไหมวะ
เฮ้ยไอ้เจ้ากบมีหอกพี่ได้เก็บอะเก็บดิ
อ๋อโจมตีไปแล้วก็มีพิษไปใช่ไหมตรงนี้
คงไม่ใช่ว่าเราต้องโดดลงไปใช่ไหม
อ่ะลองดูดิเป็นไงอ่ะลงได้เฮ้ย
เฮ้ยลงได้อ่ะ
งั้นฉันพกกุญแจลงไปด้วยเลยว่าจ้
มา
ฉันลงไปด้วยละกันนะ
า
ในนี้เป็นเหมือนฐานบรรพบุรุษฉันมาซึ่งเหมือนจะใช้กุญแจหลายดอกเลยปะเนี่ยดูดิฉลามลองไขดูดิที่นายเอามา
อุ้ย กุญแจต้องเก็บใส่กระเป๋าส่วนฉันถือมาเลยไม่มาด้วยอ่ะ
อ้าว
เอา
ปะโถเอ้ยแล้วงี้เราต้องขึ้นไปยังไงเนี่ยปีนไปหล่ะฉลามปีนไปดิเอากุญแจมา
มันจะใช้กุญแจ8 ดอกนะจะกราบ
โอ้โห
โอ้
กุญแจ8ดอกอย่าบอกนะว่าเราต้องไปโจมตีกบเรื่อยๆเพื่อหากุญแจอย่างนั้นนะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรฉลามอ่ะ
ไร
กุญแจอยู่ใกล้พายุเกินกำลังไปเก็บโดนพายุดูดเลย
อะไรกันนี่เดี๋ยวรอก่อนนะเหมือนด้านในจะมีอะไรไม่รู้ให้ส่องอุ้ยมีกล่องล้ำค่าหรือเปล่าแน่
เอา เฮ้ยเป็นกล่องเหมือนกบเลยอ่ะ
แต่ฉันเสียใจมากเลยทำไมบรรพบุรุษฉันจะโจมตีฉันด้วยเอาลิ้นผ่านมาแล้วเนี่ย
โจมตี
สงสัยโดนพิษของกบ
ว่าใช่
เอ้ย
ขายให้ครบตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสามารถเข้าไปด้านในเพื่อเปิดกล่องได้นะพวกนายภารกิจเราในวันนี้
จะได้ดูของด้วยว่าเจ้ากบเนี่ยมีอะไร
ฉลามมันช้าหรือยังวะคือไปตอนนี้อันตรายไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าขึ้นมาฉันวิ่งกลับบ้านเลย
โอเค เราไปกันเลย จะโจมตีพวกนายเลยละกันขออนุญาตนะไม่ได้ตั้งใจนะไม่มีกุญแจใช่ไหมไอ้พวกนายหรือว่ากุญแจมันตกได้วะถ้ามีรูปแบบนี้แล้วเป็นกุญแจน่ะ
เมื่อกี้ฉันตกได้ด้วยฮะเจ้ากบ
เราหาตกกุญแจก็ได้นะ
สุดโหดเลยตกได้ด้วยแฮกกุญแจเนี่ย
คืออัปเดตนี้ทุกคนมันก็มีนานแล้วนะอาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่ว่าพวกเราเพิ่งจะมาได้เล่นนะเดี๋ยวหลังจากนี้สัญญาว่าเราจะพยายามเล่นให้ไวที่สุดแล้วกันนะไม่เล่นช้าแล้ว อ๋อนี่ไงฉันได้มาเล่นหนึ่งกุญแจโอเคใช้ตกได้นั่นเองถ้าเกิดว่ามีเขียวๆอ่ะแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใช้อันนี้นะครับผมในการโจมตีศัตรูนะครับเห็นมีคนบอกว่าวิธีการโจมตีที่ดีคือเราจะต้องโจมตีโดยการวิ่งวนเป็นพายุแล้วโจมตีพวกมันด้วยพวกนาย
โอ้
ไหนวะนี่โอ้เดี๋ยว
อ่ะ
เฮ้ยนายกระโดดอยู่ดีนี่
โอเคแต่มันก็โดนอยู่ดีนี่นะ
มันก็โดนอยู่ดีนะ
อาจจะเป็นแบบนี้ฉันลืมกด control ให้มันเป็นแบบนี้เว้ยจะโจมตีง่ายขึ้นเนี่ยจะวนพายุแบบนี้เห็นไหมนี่
อ๋อ
ไว้นายลองใช้ดูถ้าใช้ได้บอกพวกฉันละกันนะ
โอเคก็ดูมันจะได้แต่ก็โดนอยู่ดี อ๋อนี่ทุกคนครับผมโจมตีกบไปเมื่อกี้มีกุญแจดอกมาแล้วโอเควิธีการหาคือโจมตีกบดอกกับตกปลานะคะประมาณนี้แต่ก็ไม่รู้นะว่าบรรพบุรุษฉันคิดอะไรอยู่นะมีกุญแจให้ไขประตูตั้ง8ดอกถ้าเกิดว่ากุญแจหายนี่ซวยเลยนะจะไขบ้านก็ไม่ได้อาจจะกลัวโจรไปขโมยไงเลยมี8ดอกแต่หารู้ไหมว่าโจรอย่างพวกเรานี่มีประสิทธิภาพมาก
<laughs> แต่คิดในทางกลับกันนะขอข้างในอาจจะเป็นแบบสมบัติเลยก็ได้นะทองเยอะๆไง
ในที่สุดทุกคนครับเราก็มีกุญแจกบครบ8ดอกแล้วนะครับเกินด้วยนะ1ดอกเพราะว่าเราใส่ไปแล้วดอกหนึ่งไงไม่เป็นไรนะทุกคนเอามาก่อน
เฮ้ย
แต่ควรเตรียมอาวุธให้ดีนะเผื่อมีคนเฝ้าสมบัติไง
ดูน่าจะ มีนะเพราะว่าอย่างเอเลี่ยนจำได้ไหมมันจะมีคนเฝ้าเลยอ่ะ
ใช่และอันเนี้ยน่าจะมีกบยักษ์อยู่ข้างในแน่เลย
ใครเป็นคนออกแบบกุญแจเนี่ยไม่เท่เลยอ่ะ
อย่าพูดแบบนั้นนี่คือบรรพบุรุษกบฉันต้องเท่ทุกอย่างเข้ามาแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มีอะไรหรือเปล่าวะนอกจากกล่องโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เนี่ย
กบแล้ว
กบเพียบกบเพียบกบเพียบ
กบ
โอเคโจมตีกบก่อนโจมตีกบก่อนฉันไม่อยากจะทำแบบนี้เลยนะแต่พวกนายโจมตีฉัน
เก็บเนื้อด้วยเอาไปให้เจ้ากบกิน
โอ้ยเหมือน dungeon เลยพวกนายดูดิมันมาเรื่อยๆไงเราต้องโจมตีไปเรื่อยๆ
ว้าย
นี่เนี่ยตีเลยตี
แต่กบตีเบามากเลยอะเนี่ย
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เว้ย
ว้
โอ้
ตัวใหญ่มา
าย
ย
ตัวใหญ่แล้วมา
ไอ้ลูกพี่มาแล้ว
มันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะดูจากสภาพแล้วแน่ทุกคนอาจจะมีกบใหญ่อย่างที่เล่นบอกก็ได้นะ
จัดการไปจัดการไปแย่
ลองใช้พิษโจมตีกบที่ทำมาจากกบพิษ ใช้พิษของกบโจมตีกบตัวเองโอ้โหฉันนี่มันเป็นคนทรยศตระกูลชัดๆโอ้โหแต่ฉันต้องทำนะไม่งั้นมันจะทำฉัน
ราชา
อะไร
โอ้
กบ
ชากรอบราชากรอบ
ย ตัวใหญ่มาก
ไอ้พวกนายใช้ปืนยิงเลยฉันไม่เข้าใกล้นะเดี๋ยวตายนะ
เข้าใกล้ไม่น่าได้นะจะกรอบ
เดี๋ยวเราวิ่งวนไปเรื่อยสู้ไปเรื่อยฉลามนายอยู่ตรงนั้นไปก่อนฉลามนายอย่าเพิ่งวิ่งมาตรงเราเลือดน้อยๆอ่ะก็ตายแล้วก็ตายแล้วสู้ๆ
เดี๋ยว
สู้ๆเอ้ยเอ้ย
ยังแยกร่างอยู่
ยังอีก ยังจะปล่อยลูกมาอีกกบนี่มันโหดจริงๆ
ลำลามลำลามเอาไปฮิวลำลาม
ขอบคุณขอบคุณ
เออฉันก็มียานี่มาขอฮิวด้วยดีกว่านะ save เอาไว้ก่อนเดี๋ยว dead นะทุกคนยิงไหมโอ้ไม่โดนไม่
โอ้โห
โอ้ยโอ้ทีเดียวจะเก็บเลยโอ้
โดน จบตีพิษจบตีพิษเฮ้ย
อะไรฉันไม่มีอาวุธระยะไกลเลยนี่โยนเบ็ดเลย
นายอย่ามามัวเล่นฉลามต้องช่วยกันสิ
นี่ตัวมองตายแล้ว
เอ้ยถ้าจำไม่ผิดตัวฟ้าน่าจะออกลูกมาอีกนะถ้าจำไม่ผิดนี่ไงมาแล้วสองตัว
นี่ไงนี่ไงเป็นตัวเขียวเป็นตัวเขียว
ฉันเข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะลิ้นมันยาวมากแล้วมันตีได้หลายทีอ่ะเพราะมันมีหลายตัว
นายก็ออกไปข้างนอกสินายตีไม่ได้นายไปยืนข้างนอกเลย
รออยู่ข้างนอกอะไรฉลามรอให้เคลียร์ก่อน
ฉลามได้เป็นภาระเราจริงแล้วนะไอเล่นนะ
ใช่ใช้จะกรอบใช่เลย
ก็จะมาสายดูแลฐานนี่นะ
ดูแลฐานแล้วไม่คิดจะฟาร์มของเอาปืนระยะไกลเลยหรือไงฟ้า
ไม่คิดจะช่วยเหลือพวกเราบ้างเลย
เฮ้ยไอเลี่ยนน่าจะตายแล้วฉันรอให้ก่อน
ว้าว
ใครมีศัตรูบ้างฉันหิวอ่ะ
ไม่ได้เอามาจะกรอบไม่ได้เอามา
กินเนื้อดิบประทังชีวิตไปก่อนละกัน
เฮ้ยมันเจ็บเจ้ากบมันเจ็บอยากกินจนไอ้นี่นะมันต้องใช้กุญแจ
ก็เปิดได้ดิ
เออมันเป็นลูกกุญแจเฉยๆฉลามนี่โอ้โห
เปิดได้เลยเหรอ
เฮ้ย
จะได้เกาะมา
โอ้ใช้กันก่อนเหมือนกันนะ
โอ้ย มันได้ก่อเหมือนกัน
อย่าบอกนะว่าเกาะนี้เอ้ยเดี๋ยวฉันลองใส่ดูสิอะไรอะเกาะนี้มันไม่โหดเท่าเกาะที่ฉันใส่อยู่เฮ้ยกวางเฮ้ย
มา
มาได้ไงอะ
ไงเนี่ย
มาได้ไงอะ
เฮ้ยสองสองสองฉลามสองสอง
มาได้ไงอะมาได้ไงอะหนี
สอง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 
ยิงหนีแล้ว
ไปก่อน หนีก่อน
โอ้แย่ละ
เฮ้ยเช้าวันนี้เลยโอ้ย
โอ้โห มาได้ไงวะเมื่อกี้
อุ้ยฉันกำลังจะบอกเลยว่ามันมีเรตติ้งบอกด้วยว่าได้ของอะไร
โอ้โหเดี๋ยวเข้าไปดูใหม่เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่เดี๋ยวกินก่อนหิวมากไอ้เจ้ากวางนี่มันทะลุมันมุดน้ำมาด้วยเลยไงฟ้าเรากลับมาใหม่นะทุกคนนะในเรตติ้งอะไรเรียน
นี่มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอ่ะจะกว่าว่าเราจะได้ของอะไรจากกล่อง
1% 1% 1% แล้วก็ 3%โอ้แต่เราโชคดีกันหมดไหมเนี่ยได้เกาะกันหมดเลยไง
ทำไมไม่ได้ของดีๆมากเลยอย่างฟ็อกบูทอะไรเงี้ย
แต่ส่วนกบก็ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเจอบอสกบแล้วก็เปิดของตรงนี้มีอะไรเพิ่มอีกไหมทุกคนกบเนี่ย
อย่าบอกนะหมดแค่นี้
จริงเหรอหมดแค่นี้แหละ
ไอ้พวกนายฉันจะลองตกปลาในบ่อม่วงๆดูนะ
เอ้ยเออมาน่าสนใจว่าจะได้อะไรนะทุกคนนะ
อันนี้
หรือว่าจะตกไม่ได้นะเนี่ย
อาจจะเป็นบ่อพิเศษไงฉลามมันจะไม่ได้เร็วนี่ไงไหนดึงอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วฉลาม
อ้าวตาม
อ้าว
อ้าว
ไปข้างบนเลยอ่ะ
แล้วทำไมมาอยู่ในนี้เราจะปลาธรรมดาฮะเนี่ยปลามาข้างบนเป๊ะเลยไง
นี่มันบ่อพิษนะเฟ้ย
โอ้โหนึกว่าจะตกได้กรอบอะไรแบบนี้
เนี่ยพวกนายค้อนเนี่ยมันมีมานานแล้วนะเว้ยแต่เราเพิ่งได้ใช้กันนะสรรพคุณของมันคือการย้ายของได้นะของที่เราวางเราย้ายไปตรงไหนก็ได้นี่เปลี่ยนที่ได้
โอ้ ไอ้เจ้ากบแล้วมันย้ายโต๊ะคราฟได้ไหมอ่ะ
ไอ้โต๊ะค้ามันย้ายไม่ได้นะฉลามนะ
เฮ้
นี่ มันย้ายไม่ได้แต่สิ่งที่ดีของมันก็คือมันสามารถย้ายของที่อยู่ด้านนอกมาไว้ในฐานเราได้เช่นกันอย่างเช่นแป้นบานนะเว้ย
ย
เฮ้ยคนมาได้เลยอ่ะ
เรื่องนี้คือหลายๆคนเขารู้แล้วนะเราเพิ่งจะรู้
เฮ้ยอยากรู้อ่ะคนมาดูหน่อยดิ
สงสัยเลยว่าย้ายมาทำไมล่ะเนี่ยเป็นบาสเอามาเล่นบาสกันเออ
ก็มาชูดบาสเล่นไง
ใช่ไงฉลามนายอมแป้นบานมาต่อยมวยเลยไง จะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดว่าผมอยากจะย้ายแทงน้ำนี่ไปบ้านเรา <laughs> ได้ไหมไม่ได้เนาะได้ก็บ้านแล้วคนนะไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะที่จะแบกแทงน้ำกลับบ้านไป
พายุหิมะ
โอ้ยหนาวหนาวหนาวอ่ะ
โอ้ยจะหาแป้นบาสหาไม่เจอแล้วทุกคนพอเราจะย้ายเนี่ย
โอ้บาสหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นเลย
ไอตอนที่ไม่อยากจะหานี่เจอบ่อยมากเลยแป้นบาสส่วนตอนที่อยากจะหานี่ก็ไม่เจอโชคชะตาชอบล้อตลกกันแล้วเฮ้ยทุกคนหาแป้นบาสไม่เจอจริงเนี่ยไปอยู่ไหนวะ
หาไม่เจอจริงอ่ะจะกราบ
ไปอยู่ไหนอ่ะ
จะก็ไม่เจอเหมือนกันนะ
โอเคงั้นตัดจบไปเท่านี้แหละ <laughs> ไม่ต้องหาแล้ว
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน